แล้วก็ สะอาดค่ะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะทุกคนนะคะเนาะ บรรยากาศดีค่ะโชคดีนะคะตาแว่นสายตาค่ะมันเห็นแสงแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะก็เลย คาดไว้ก่อนนะคะทุกคนจ๋าอากาศดีมากมายนะคะตอนเช้า ก็จะมีแม่บ้านนะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆนะคะ ก็จะให้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเข้านะคะทุกคนจ๋าไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือว่าทางออกนะคะทุกคนก็เอาบรรยากาศเย็นๆสบายนะคะเย็นสบายมาให้ชมนะคะบรรยากาศอยู่ที่คอนโดนี้ก็จะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะ สดชื่นมากเลยตอนเช้า อากาศดีมากเลยฟังเองนะคะถึงคุณไม่ผ่านอะไรก็ช่างนะคะทุกคนจ๋า หลังบ้านไหลแต่ละรอบนะคะทุกคนจ๋าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะคอนโดนี้สะอาดจริงๆนะคะทุกคน นะคะเนาะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะค่ะก็มาสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะมาทำคลิปยาวนะคะทุกคนจ๋า ยังไม่มีคลิปยาวเดี๋ยวลงคลิปยาวเรื่อยๆนะคะลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋านะคะเนาะค่ะก็มาสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะมาทำคลิปยาวนะคะทุกคนจ๋า ยังไม่มีคลิปยาวเดี๋ยวลงคลิปยาวเรื่อยๆนะคะลงไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋านะคะเนาะนะคะแม่บ้านเยอะมากเลยนะคะคอนโดนี้ประมาณ สิบกว่าคนนะคะทุกคนจ๋าสิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนเลยนะคะก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาทำความสะอาดนะคะค่ะทุกคนจ๋าน่ารักมากมายนะคะเนาะขอบพระคุณนะคะขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะนะคะเนาะ ก็ยิ้มรับกันเลยค่ะเดือนนี้นะคะขอบพระคุณนะแต่ละรอบนะคะทุกคนจ๋าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะคอนโดนี้สะอาดจริงๆนะคะทุกคน นะคะเนาะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะ เดินไปดูค่ะจะไปดูร้านข้างหน้านะคะว่า ว่าจะเปิดร้านว่าจะเปิดร้านนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะไปดูทำเลแต่ละรอบนะคะทุกคนจ๋าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะคอนโดนี้สะอาดจริงๆนะคะทุกคน นะคะเนาะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะ ก็ลงไปเรื่อยเดี๋ยวก็ปังเองนะคะทุกคนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องท้อนะคะลงเล่นๆหัวๆของเรานี่แหละค่ะไปเรื่อยๆนะคะเนาะคลิปยาวด้วยสั้นด้วยนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวมันก็นะคะทุกคนก็เอาบรรยากาศเย็นๆสบายนะคะเย็นสบายมาให้ชมนะคะบรรยากาศอยู่ที่คอนโดนี้ก็จะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าเดินไปดูค่ะจะไปดูร้านข้างหน้านะคะว่า ว่าจะเปิดร้านว่าจะเปิดร้านนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะไปดูทำเล สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนอากาศเย็นสบายมากเลยดูสิคะ แน่นก่อนค่ะนะคะทุกคนจ้า ก็บรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะคะตอนเช้ารู้สึกร่มเย็นสบายมากเลยนะคะ ก็มาเดินเล่นข้างล่างค่ะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ มาทำคลิปยาวนะคะทุกคนจ้า ยังไม่มีคลิปยาวเดี๋ยวลงคลิปยาวเรื่อยๆนะคะ ลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ้านะคะเนาะโชคดีทุกอย่างค่ะ ทุกคนจ้าตื่นขึ้นมายิ้มรับค่ะ แล้วก็ ยิ้มรับความโชคดีของทุกๆวันนะคะ ทุกคนจ้านะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คลิปปังๆนะคะโชคดีทุกอย่างค่ะ ทุกคนจ้าตื่นขึ้นมายิ้มรับค่ะ แล้วก็ ยิ้มรับความโชคดีของทุกๆวันนะคะ ทุกคนจ้านะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คลิปปังๆนะคะนะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆนะคะ ก็จะให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้านะคะ ทุกคนจ้าไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือว่าทางออกสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนจ้าบ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างหลังนะคะ ที่ทางที่จะไปสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสเนาะหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แบบวิวบรรยากาศดีสุดๆค่ะ ดีมากเลยนะคะ แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ ทุกคนจ้า นะคะดูดูฝั่งนี้นะคะ เดินไปดูค่ะ จะไปดูร้านข้างหน้านะคะว่า ว่าจะเปิดร้านว่าจะเปิดร้านนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไปดูทำเลนะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆนะคะ ก็จะให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้านะคะ ทุกคนจ้าไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือว่าทางออกค่ะโชคดีทุกอย่างค่ะ ทุกคนจ้าตื่นขึ้นมายิ้มรับค่ะ แล้วก็ยิ้มรับความโชคดีของทุกๆวันนะคะ ทุกคนจ้านะคะเนาะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คลิปปังๆนะคะค่ะ ทุกคนจ้าน่ารักมากมายนะคะเนาะขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณยายไอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะนะคะเนาะ ก็ยิ้มรับกันเลยค่ะเดือนนี้นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกคนก็เอาบรรยากาศเย็นๆสบายนะคะ เย็นสบายมาให้ชมนะคะ บรรยากาศอยู่ที่คอนโดนี้ก็จะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ้าค่ะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ มาทำคลิปยาวนะคะทุกคนจ้า ยังไม่มีคลิปยาวเดี๋ยวลงคลิปยาวเรื่อยๆนะคะ ลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ้านะคะเนาะ สดชื่นมากเลยตอนเช้า อากาศดีมากเลย เดินไปดูค่ะ จะไปดูร้านข้างหน้านะคะว่า ว่าจะเปิดร้านว่าจะเปิดร้านนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ไปดูทำเลก็เย็นสบายค่ะทุกคนใต้ร่มไม้นะคะ ก็พอดีก็ก็เย็นสบายค่ะทุกคนใต้ร่มไม้นะคะ ก็พอดีก็ก็เย็นสบายค่ะทุกคนใต้ร่มไม้นะคะ ก็พอดีก็ แล้วก็ สะอาดค่ะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะทุกคนนะคะเนาะ บรรยากาศดีค่ะโชคดีนะคะค่ะทุกคนจ๋าน่ารักมากมายนะคะเนาะขอบพระคุณนะคะขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะนะคะเนาะ ก็ยิ้มรับกันเลยค่ะเดือนนี้นะคะขอบพระคุณนะคุณจ๋ามาทำคลิปยาวค่ะมาสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะคะเดี๋ยวประมาณเกือบเที่ยงนะคะทุกคนจ๋าก็จะมีไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ แต่ละรอบนะคะทุกคนจ๋าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะคอนโดนี้สะอาดจริงๆนะคะทุกคน นะคะเนาะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะไปค่ะทุกคนจ๋าน่ารักมากมายนะคะเนาะขอบพระคุณนะคะขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะนะคะเนาะ ก็ยิ้มรับกันเลยค่ะเดือนนี้นะคะขอบพระคุณนะอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แบบวิวบรรยากาศดีสุดๆค่ะดีมากเลยนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะทุกคนจ๋า นะคะดูฝั่งนี้นะคะทุกคนจ๋ามาทำคลิปยาวค่ะมาสวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะคะเดี๋ยวประมาณเกือบเที่ยงนะคะทุกคนจ๋าก็จะมีไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนจ๋าวันนี้ก็ ตาแว่นสายตาค่ะมันเห็นแสงแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะก็เลย คาดไว้ก่อนนะคะทุกคนจ๋าอากาศดีมากมายนะคะตอนเช้า ก็จะมีแม่บ้านหรืออะไรอย่างนี้นะคะทุกคน แบบวิวบรรยากาศดีสุดๆค่ะดีมากเลยนะคะแล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะทุกคนจ๋า นะคะ ดูฝั่งนี้นะคะก็เย็นสบายค่ะทุกคนใต้ร่มไม้นะคะ ก็พอดีก็นะคะทุกคนก็เอาบรรยากาศเย็นๆสบายนะคะเย็นสบายมาให้ชมนะคะบรรยากาศอยู่ที่คอนโดนี้ก็จะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าก็เย็นสบายค่ะทุกคนใต้ร่มไม้นะคะ ก็พอดีก็ เดินไปดูค่ะจะไปดูร้านข้างหน้านะคะว่า ว่าจะเปิดร้านว่าจะเปิดร้านนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะไปดูทำเลนะคะทุกคนก็เอาบรรยากาศเย็นๆสบายนะคะเย็นสบายมาให้ชมนะคะบรรยากาศอยู่ที่คอนโดนี้ก็จะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าแต่ละรอบนะคะทุกคนจ๋าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะคอนโดนี้สะอาดจริงๆนะคะทุกคน นะคะเนาะ เก็บบรรยากาศมาให้ดูกันค่ะก่อนค่ะนะคะทุกคนจ๋า ก็บรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะคะตอนเช้ารู้สึกร่มเย็นสบายมากเลยนะคะ ก็มาเดินเล่นข้างล่างฟังเองนะคะถึงคุณไม่ผ่านอะไรก็ช่างนะคะทุกคนจ๋า หลังบ้านหลังค่ะทุกคนก็เอาบรรยากาศเย็นๆสบายนะคะเย็นสบายมาให้ชมนะคะบรรยากาศอยู่ที่คอนโดนี้ก็จะบรรยากาศดีมากค่ะทุกคนจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนจ๋าบ๊ายบายค่ะ นะคะ บรรยากาศดีมากจริงๆนะคะ ก็จะให้ดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเข้านะคะ ทุกคนจ๋าไม่ว่าจะเป็นทางเข้าหรือว่าทางออก ก็ สะอาดค่ะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะทุกคนนะคะเนาะ บรรยากาศดีค่ะ โชคดีนะคะ ก็ลงไปเรื่อยเดี๋ยวก็ปังเองนะคะ ทุกคนไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องท้อนะคะ ลงเล่นๆหัวๆของเรานี่แหละค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะเนาะคลิปยาวด้วยสั้นด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวมันก็ สั้นนะคะ แม่บ้านเยอะมากเลยนะคะ คอนโดนี้ประมาณ สิบกว่าคนนะคะ ทุกคนจ๋าสิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนเลยนะคะ ก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาทำความสะอาดนะคะ ค่ะ ก็มาสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ มาทำคลิปยาวนะคะทุกคนจ๋า ยังไม่มีคลิปยาวเดี๋ยวลงคลิปยาวเรื่อยๆนะคะ ลงไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ๋านะคะเนาะก็เย็นสบายค่ะทุกคนใต้ร่มไม้นะคะ ก็พอดีก็ ก็ สะอาดค่ะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะทุกคนนะคะเนาะ บรรยากาศดีค่ะ โชคดีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ข้างหลังนะคะ ที่ทางที่จะไปสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสเนาะนะคะ ทุกคนก็เอา